ไป หน้า292ภิกขุอปริหานิยธรรม ธรรมสำหรับภิกษุนะ หันธรรมยังภิกขุอปริหานิยธรรมสุตตปาทังปนามาเส เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาราชคเหวิหรติคิชกูเตปัพพเต ตัตระโคภควาภิกขุอามันเตสิสัตตโวภิกขเวอปริหานิเยธัมเมเทเสสามิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามีติเอวังภันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจา ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณภูเขาคิชกูฏใกล้พระนครราชคฤห์ณที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงอปริหานิยธรรมเจ็ดประการแก่เธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงตั้งใจฟังจงใส่ใจไว้ให้ดีเราจะกล่าวภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่ากัตตเมจะภิกขเวสัตตะอปริหานิยธัมมายาวกีวันจะภิกขเวภิกขุอภินหังสันนิปาตาภวิสันติสันนิปาตพหุลาพุทธิเยวะภิกขเวภิกขุนังปาติกังขาโนปริหานิดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อปริหานิยธรรมเจ็ดประการเป็นไฉนภิกษุทั้งหลายหมั่นประชุมกันเนืองนิดเพียงใดพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลยเพียงนั้นยาวกีวันจะภิกขเว ภิกขุสมัคคาสันนิปติสันติสมัคคาวุฒหิสันติสมัคคาสังฆกรณียานิกริสันติวุฒิเยวะภิกขเวภิกขุนังปาติกังขาโนปริหานิภิกษุทั้งหลายเมื่อประชุมก็พร้อมเพรียงกันประชุมเมื่อเลิกประชุมก็พร้อมเพรียงกันเลิกจักพร้อมเพรียงช่วยกันทำกิจที่สงฆ์พึงทำเพียงใดพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลยเพียงนั้นยาวกีวันจะภิกขเว ภิกขุอปัญญตังนะปัญญาเปสันติปัญญตังนะสมุจฉิทิสันติยะถาปัญญเตสุสิกขาปเทสุสมาทายวัติสันติอุทิเยวะภิกขเวภิกขุนังปาติกังขาโนปริหานิภิกษุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ยังไม่ได้บัญญัติจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติแล้วจักประพฤติมั่นในสิกขาบทตามที่บัญญัติไว้แล้วเพียงใดพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลยเพียงนั้นยาวกีวันจะภิกขเวภิกขุเยเตภิกขุเถรารัตตัญญูจิรปปชิตาสังฆปิตโรสังฆปรินายกาเตสกริสันติครุงกริสันติมาเนสันติปูเชสันติเตสัญจะโสตพังมัญญิสันติพุทธิเยวะภิกขเวภิกขุนังปาติกังขาโนปริหานิภิกษุทั้งหลายยังสักการะเคารพนับถือบูชาท่านผู้เป็นเถระเป็นรัตตัญญูบวชมานานเป็นสังฆบิดรเป็นสังฆปรินายกและจักสำคัญถ้อยคำแห่งท่านเหล่านั้นว่าเป็นถ้อยคำอันตนพึงเชื่อฟังเพียงใด พึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลยเพียงนั้นยาวกีวันจะภิกขเว ภิกขุอุปปันนายะตัณหายาโปโนภวิกายานาวสังขจิสันติพุทธิเยวะภิกขเวภิกขุนังปาติกังขาโนปริหานิภิกษุทั้งหลายไม่ตกอยู่ในอำนาจตัณหาที่เกิดขึ้นแล้วอันเป็นเหตุให้เกิดในภพต่อไปเพียงใดพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลยเพียงนั้นยาวกีวันจะภิกขเว ภิกขุอารัญญเกสุเสนาสเนสุสาเปกขาภวิสันติ พุทธิเยวะภิกขเวภิกขุนังปาติกังขาโนปริหานิภิกษุทั้งหลายจะพอใจ อยู่ในเสนาสนะป่าเพียงใดพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลยเพียงนั้นยาวกีวันจะภิกขเว ภิกขุปัจจัตตัญเยวะสติงอุปัฏฐาเปสันติกินติอนาคตาจาเปสลาสพรหมจารีอาคัจเชยุงอาคตาจาเปสราสพรหมจารีภาสุงวิหารยุนติพุทธิเยวะภิกขเวภิกขุนังปาติกังขาโนปริหานิภิกษุทั้งหลายจักเข้าไปตั้งความระลึกถึงเฉพาะตนได้ว่าฉะไหนหนอเพื่องพรหมจรรย์ผู้มีศีลเป็นที่รักที่ยังไม่มาขอจงมาและที่มาแล้วพึงอยู่เป็นสุขเพียงใดพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลยเพียงนั้นยาวกีวันจะภิกขเว อิเมสัตตะอปริหานิยาธัมมาภิกขุสุทัสสันติอิเมสุจาสัตตสุอปริหานิเยสุธัมเมสุภิกขุสันทิสิสันติพุทธิเยวะภิกขเวภิกขุนังปาติกังขาโนปริหานิติดูก่อนภิกษุทั้งหลายอปริหานิยธรรมเจ็ดประการนี้จักตั้งอยู่ในภิกษุทั้งหลายและภิกษุทั้งหลายจะปรากฏในอปริหานิยธรรมเจ็ดประการนี้เพียงใด ภิกษุทั้งหลายพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลยเพียงนั้นแล อิธามโวจะภะคะวาอัตตมนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนติพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสพระสูตรนี้จบแล้วภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดีเพลิดเพลินนักซึ่งภาสิทธิของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยประการฉะนี้แล